สวัสดีค่ะ แพรนะคะ ก็ตอนนี้สาวๆ GirlZaa กำลังเห่อถ่ายคลิปตัวเองลง Facebook ของ Campus Star ก็เลย จัดให้นะคะ พี่ๆขอมา ทำอะไรดีล่ะ ก็วันนี้กำลังจะเตรียมตัวไปเรียน acting ที่ตึกค่ะ แล้วก็อาจารย์มีโจทย์มาให้หนึ่งอย่างก็คือให้เตรียมเพลงแต่ละคนนะคะ ให้ไปร้องให้อาจารย์ฟัง <laughs> แต่ยังไม่ได้ซ้อมเลย ก็เลยเดี๋ยวซ้อมให้ฟังละกันเนาะก่อนไป เป็นเพลงของพี่โรสศิรินทิพย์ค่ะ ที่คิดถึงเพราะรักเธอใช่ไหม ลองฟังดูนะ เคยเป็นคน อยู่ได้คนเดียวไม่เคยจะนอนเหงาใจ ไม่เคยเรียกร้องใครๆให้มาเฝ้าคอยดูแล เคยเป็นคนที่ไม่เคยแคร์ว่าใครจะอยู่หรือว่าไป แต่มันดูเปลี่ยนไปตั้งแต่เจอเธอ มองดวงดาวก็ทำให้เหงาในใจ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรในตาคิดถึง ที่คิดถึง เพราะรักเธอใช่ไหม ที่อ่อนไหว ง่ายได้หรือเพราะรักเธอจริงๆ ก็ไม่เคยรู้ตัว ก็มันยังไม่ชิน สับสนวุ่นวายในใจจนหลับไม่ได้จริงๆ เอ แค่นี้พอ เริ่มมีกำลังใจในการจะไปร้องให้อาจารย์ฟังละ หวังว่า คงจะไม่โดนดุ เอาไว้ อาจารย์ว่ายังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่เนาะ อัปเดตให้ฟังค่ะ